ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์มไบค์ไซเคิล Channel ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Ceepo Mamba R ตัว 2022 ที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะครับผม แล้วก็ส่งผลงานการประกอบทั้ง 3 คันที่อยู่ตรงนี้นะครับผม Ceepo คืออะไร แต่งอะไรกันดีบ้าง ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผม Ceepo แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับผมการคิดอะไรต่างๆของเขาค่อนข้างอัจฉริยะมากๆเลย คุณสามารถเห็น Ceepo ได้ตามงานแข่งขันระดับโลกต่างๆนะครับผมแล้วก็ที่เด่นๆของเขาคือรถไตรกีฬาต่างๆ ที่มีรูปร่างแปลกๆนะครับผม aerodynamic สูงทำให้ประสิทธิภาพในการปั่นรถไตรกีฬาขึ้นมาดีขึ้นนะครับผมก็เราก็เห็นได้เยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็ตัวที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็คือตัว Ceepo Mamba R มันจะเป็นรถที่เป็นสารพัดประโยชน์นะครับผมสามารถแปลงโฉมของเฟรมเดียวเนี่ยได้ถึง 3 แบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ roadbike แบบนี้นะครับผมเนี่ยที่อยู่ตรงนี้คือทำให้เป็น roadbike หมดเลย หรือว่าเสือหมอบที่เราปั่นกันทั่วไปเนี่ยแหละก็คือ ไม่ต้องไปปั่นในสนามแข่งในลู่ฟ้าอะไรต่างๆก็ได้นะครับผมมันสามารถแบบไปท่องเที่ยวก็ได้ขึ้นดอยขึ้นเขาได้หมดนะครับผมปั่นทางเรียบปั่นกลุ่มปั่นเดียวท่องเที่ยวทำได้หมดเลยสำหรับการที่จะเป็นเสือหมอบนะครับผมหลังจากนั้น เดี๋ยวผมมีตัวเฟรมให้ดู นี่คือตัว frameset ของตัว Ceepo Mamba R นะครับผมเอกลักษณ์ของมันก็คือจะเป็นลักษณะแบบ Aero แบบนี้นะครับล้อเข้าไปแล้วก็นั่งเยื้องท้ายแบบนี้ตามลักษณะของตัวเสือหมอบนะครับผมเสือหมอบที่เป็น Aero มาพร้อมกับ BB ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Press Fit ใช้ BB 386 นะครับผมเพราะฉะนั้นก็หากะโหลกกันให้ถูกต้องนะ แล้วก็ตัวใหม่กับตัวเก่าต่างกันยังไงนะครับผมตัวใหม่อ่ะคุณจะได้ ถ้วยคอที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผม1นิ้วครึ่งทั้งข้างบนข้างล่างเลย ข้อดีของมันก็คือมันสามารถทำให้ซ่อนระบบสายทุกอย่างนะครับผม integrate cockpit ต่างๆ เข้าไปข้างใน คอให้ได้หมดเลยก็คือแบบเก็บสายซ่อนสะอาดเลยนะครับผมแล้วก็แถมตัว stem ให้ด้วยนะ แค่ซื้อแฮนด์อย่างเดียวครับ มันก็จะกลายเป็นรถซ่อนสายที่สมบูรณ์แบบ แล้วใครที่กำลังจะหาตัวเฟรม Ceepo นะครับผมไม่ต้องห่วงแบบว่าเราใช้เกียร์ไฟฟ้านะ เราใช้เกียร์ดึงสายนะครับผม mechanical อะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าตัว Ceepo เนี่ยให้อุปกรณ์ในการประกอบมาทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดึงสายอย่างตัวเนี้ยก็คือตัวดึงสายของตัว Ultegra นะครับผมหรือว่าไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตัวไฟฟ้าจากฝั่ง Shimano นะครับผม Di2 ต่างๆ หรือว่าตัวของ SRAM ที่เป็น Axis นะครับผมก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าเขามีอุปกรณ์ให้มาเต็มกล่องเยอะมากๆเลยนะครับผมมีจุกปิดทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยคิดคำนวณมาดีมากเลยโอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการทำให้มันเป็น 3 ประเภทนะครับผมมันเป็นสารพัดประโยชน์ อย่างที่ 1 เล่าไปแล้วนะครับผมก็คือเป็นเสือหมอบแบบนี้นะครับผมการลักษณะการทำเป็นเสือหมอบก็คือเราจะเยื้องหลังนะครับผมนั่งด้านหลังแบบนี้ตามสไตล์ของรถ Aero นะครับผมน้ำหนักจะอยู่ตรงล้อหลังมากกว่า แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนใจไปเล่นแบบไตรกีฬาในอนาคตนะครับผมแข็งแรงขึ้นอยากแข่งไตรอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็แค่กลับหลักอานนะครับผม ให้มาอยู่ในลักษณะแบบนี้ มันก็จะเป็นการนั่งที่ตรงมากขึ้นอยู่กลางรถมากขึ้น ตามสไตล์ของรถไตรกีฬานะครับผมก็ทำได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผมแฮนด์ก็งบน้อยหน่อยก็ซื้อตัวแฮนด์ไตรต่างๆ หรือว่าจะเปลี่ยนหัวให้มันกลายเป็นไตรเลย ก็สามารถทำได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำเป็นตัว Adventure Bike หรือว่าเรียกกันว่า Gravel ได้นะครับผมเป็นประเภท Gravel เพราะว่าด้าน clearance นะครับผมด้านความกว้างของด้านหลังเนี่ย มันใส่ยางใหญ่ได้ สามารถทำเป็น Adventure เข้าไปท่องเที่ยวตามทางลูกรังต่างๆ ได้นะครับผมใส่ยางได้สูงสุดถึง 700คูณ35 นะครับ เพราะฉะนั้นมันคือเฟรมเดียวที่ทำได้ทุกอย่างแล้วก็คุ้มมากเลย ราคาก็ถือว่าจับจองได้นะครับ ไม่แพงมาก ราคาเน็ตนะครับผมเขา ให้ขายอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับผมตัว frame set ตัวนี้ ตัว frame set ได้อะไรมาบ้างนะครับผมก็จะมีตัวเฟรม มีชุดถ้วยคอจาก FSA นะครับผมแล้วก็มีตัวตะเกียบ แล้วก็ตัวคอแฮนด์นะครับผมก็พร้อมที่จะปั่นเลย ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกอย่างเดียวนะ โอเคครับ เราก็พูดถึงตัว Ceepo กันเรียบร้อยแล้วคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับผมมันระดับโลกอยู่แล้วนะครับผมมาตรฐาน UCI แข่งได้ทั่วโลก เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวทั้ง 3 คันเลยนะครับผมว่า 3 คันเนี่ยเขาแต่งสไตล์ไหนบ้าง แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปในตัว Ceepo Mamba R ของเขาบ้างนะครับผมตัวนี้เพิ่งประกอบเสร็จใหม่พร้อมกันเลยนะครับผม 3 คัน ครับหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าตัวเฟรมเปล่าเฉยๆของ Mamba R ตัวปีใหม่นี้น้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้ไซส์ 49 นะครับผม หรือว่าไซส์ M น้ำหนักอยู่ที่ 1.22 นะครับผม 1,220 กรัม เริ่มต้นจากคันแรกครับผม คันนี้ประกอบมาประมาณ 2 เดือนแล้ว แต่ยังไม่รับรถนะครับผมค่อยส่งไปตอนฤดูหนาวนะ อากาศดีๆ ค่อยมาปั่นนะครับผมเจ้าของไม่รีบ แต่ว่า จัดสเปคนะครับผมส่งของส่งอะไรกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ถือว่า perfect นะสำหรับตัว Ceepo แบบนี้นะครับผมเจ้าของอยู่กทม เป้าหมายคือการปั่นที่สนามฟ้านะครับผมแล้วก็สามารถออกต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับก็หลังจากคุยกันเราก็เลย custom คันนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจะเริ่มต้นตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดนะครับผมว่าคันนี้ใช้อะไรไปบ้าง ด้านยางตัวเนี้ยก็จะเลือกใช้ตัว Schwalbe Pro 1 นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวท็อปของตัว Schwalbe แล้วก็เป็นการปั่นที่ดีนะผมก็ใช้ยางตัวนี้นะครับผมมีขนาดอยู่ที่700คูณ25 ยังไม่เป็น tubeless ready นะครับผมเพราะว่าการใช้ tubeless ready เนี่ยคุณต้องปั่นรถบ่อยๆนะครับผมอย่าให้มันติดกันเป็นก้อนในที่ที่หนึ่งเนี่ยหรือว่าคุณก็ต้องเติมลมให้มันตลอดนะครับผมถ้าคุณทำให้ปล่อยมันแบนจนมันหลุดขอบเนี่ยน้ำยามันก็จะออกมาแล้วคุณก็ต้องไปให้ร้านทำอีกนะครับผมการ maintenance ของ tubeless มันจะยากกว่าแต่การใช้ของมันก็สนุกกว่านะครับผมแล้วก็มันสามารถปะยางด้วย sealant ในตัวได้นะครับผมแต่ตัวนี้เลือกเป็นให้เป็นยางในก่อนนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ปั่นทุกวันนะครับก็จะเป็นตัว Schwalbe Pro 1 นะครับต่อมาคือด้านล้อครับด้านล้อชุดนี้ก็อย่างที่บอกนะครับผมลูกค้าอยู่กรุงเทพเป้าหมายคือการปั่นสนามฟ้าในการออกกำลังกายต่างๆอยากได้ที่โปรไฟล์สูงๆเพื่อความเป็น aero นะครับผมก็เลยเลือกใช้ตัว Ultegra C60 ผมว่า ในส่วนตัวนะครับผมตัว Ultegra เนี่ยคือมาตรฐานของเขาก็คือระดับโลกแล้วผลงานของเขาเนี่ยค่อนข้างดี stiff ปั่นดี aero นะครับผมแล้วก็เบาตัว Ultegra นี้เป็นโจทย์ที่ดีที่สุดสำหรับ ล้อจักรยานงบ 30,000 ปลายนะผมว่า Ultegra เป็นล้อที่น่าใช้นะครับผมก็ตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวที่ สูงที่สุดนะครับผมหมายถึงว่าโปรไฟล์มันสูงที่สุดคือ C60 นะครับผมลื่นไหลมากๆเลยตัวนี้ประกัน056นะอ่ะฟังเสียงกันครับ ตามสไตล์ของ Shimano อยู่แล้วนะครับผมเขาจะเน้นแบบว่าพรีเมียมไม่ต้องเสียงดังมากนะครับผมกำลังเพราะหูเลยตัว Ultegra ตัวนี้ต่อมาคือด้านชุดเกียร์ครับด้านชุดเกียร์ตัวนี้ก็ให้ใช้ตัว Ultegra ตัวใหม่นะครับผมรหัส 8100 นะจะเป็น Di2 นะครับผม เซตนี้แล้วก็ มือใหม่นะครับผมยังไม่ได้ขามันยังไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะครับผมว่าในการปั่นที่จะหารอบขาหาตัวตนที่ดีที่สุดของมือใหม่หรือว่ากลางๆเนี่ยนะครับผมใช้เป็น Compact เถอะ50 34 นะครับผมยาว 172 ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าปั่นอาทิตย์หนึ่ง 3-4 วันผมยังใช้แค่50 34 ผมก็เหลือเฟือนะครับผมแต่ถ้าแข็งแรงกว่านี้อยากจะซิ่งอยากจะ sprint ได้เร็วกว่านี้ก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆตามที่คุณต้องการนะครับผมแล้วก็ตามโจทย์นะครับผมเขาอยากจะแบบว่าออกไปเที่ยวต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับผมบางครั้งจะได้ไปขึ้นเขาแถวเขาใหญ่ฝั่งนู้นนะครับผมเขาก็เลยขอเฟืองให้เป็นของ Ultegra มีขนาดอยู่ที่ 11 34 แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้สนใจกันไหมเอ่ยสุดยอดแห่งความพรีเมียมนะครับผมเป็นการปั่นที่มีความ aero มากขึ้นแล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นนะครับผมตัว Pulley Oversize Pulley Jockey นะครับผมจาก Absolute Black ซุบซิบหน่อย 20,000 อ่ะแค่ตัวเนี้ย <laughs> นะครับผมแต่ว่าสวยแปลกตามากๆเลย แล้วก็ต้องสั่งว่าต้องเป็นสีแดงแบบนี้ด้วยนะ ก็นะครับผมอย่างอื่นเล็กๆ น้อยๆนะครับผมตัว Disc Rotor ก็ใช้ตัว 140 ของตัว XT นะครับผม MT 800 เพราะว่ามันเบากว่า แล้วก็การระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับผม 140 ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ต่อมาคือตัวเฟรมบอกไปแล้วนะครับผมก็จะเป็น Ceepo ตัวสีใหม่ก็คือตัว แดงแล้วก็ตรงสีขาวนะครับผมตามเอกลักษณ์ของเขานะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับผมแฮนด์เลือกใช้เป็นของตัว 3T นะครับผมจะเป็นแฮนด์ aero แบบนี้นะครับผมจับตรงนี้จะไม่มีความรู้สึกเลยว่ามีสายอยู่เพราะว่าสายจะอยู่ด้านในนะครับผมแล้วก็เล็กๆน้อยๆนะครับผมลองดูตรงปุ่มตรงนี้ สาย sprint นะครับผม ต้องการความเร็วไม่อยากเอามือออกจาก drop bar ในการเปลี่ยนเกียร์นะเขาเสริมปุ่มพิเศษในการจับนะครับผมตรงนี้ ในการจับให้มันเป็น sprint bar นะครับผมสามารถเปลี่ยนเกียร์ตอนนี้ผมตั้งไว้ให้กลายเป็นด้านหลังนะครับผมตรงตัวคาสเซ็ตหลังตัวนี้คือการ shift ขึ้นตัวนี้คือการ shift ลงนะครับผมก็สามารถทำได้เปลี่ยนเกียร์ใน position นี้ได้เลย ตัว DI เนี่ยมีเยอะนะครับผมก็คือปุ่มตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับจับตรงนี้ก็เปลี่ยนก็ได้ หัวตรงนี้ก็มีปุ่มนะครับผมหัวตรงนี้ก็มีปุ่ม แต่ว่าส่วนมากถ้าคุณมีปุ่มนี้แล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็นการเซตของการบินไปก็สามารถไปเซตได้นะครับผมแล้วก็ตรงปุ่มตรงนี้สุดยอดเลยครับผมในการแต่งคันนี้นะครับแล้วก็สูงสุดนะครับผมก็คือเบาะจาก Selle Italia นะครับผมจะเป็น รุ่นชื่อว่า SLR Boost นะครับผมหน้ากว้างนั่งสบายนะครับผมคันนี้ก็จบไปนะครับผมราวๆประมาณ 200,000 กว่าๆนะครับผมหน้าตาก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับผม ต่อมาคือคันที่ 2 ครับ คันที่ 2 ตัวนี้จัดหนักเหมือนกันนะครับผมลูกค้าจากกทม เป้าหมายคือปั่นสนามฟ้าเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวล้อก็จะกลายเป็นทรง aero แบบนี้นะครับผมแล้วก็อนาคตถ้าชอบเขาก็อาจจะไปไตรกีฬาต่อในอนาคตได้เขาก็เลยเลือกใช้ตัว Ceepo Mamba R นะครับผมโอเคคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง ด้านยางนะครับผมใช้ของตัว Vittoria Corsa Graphene 2.0 นะครับผมจะเป็นแบบว่ายาง ขอบสีแบบนี้นะครับผมหรือที่เขาเรียกกันว่าขอบแก้วนะมันก็สวยดีแล้วก็ทนทานนะครับผมเกาะถนนเป็นเยี่ยมมีขนาดอยู่ที่700คูณ25 ของ Vittoria ตัวนี้ ด้านชุดล้อนะครับผมเป็นชุดล้อที่ผมชื่นชอบอีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็คือตัว Renault รุ่น AR 58 นะครับผมข้างหน้าจะมีความสูงอยู่ที่ 58 ด้านหลังจะมี 62 นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะสูงกว่าตัว Ultegra สำหรับรถปั่นทางเรียบ ปั่นสนุกมากนะครับผมสำหรับตัวReno AR คู่นี้นะครับผมต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนครับ ด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ก็จะเลือกใช้เป็นตัว SRAM Force 12 Speed Axis นะครับผมตัวใหม่นะครับผมเป็น Hydraulic Disc Brake แล้วก็เป็นเกียร์ไร้สายจากค่าย SRAM นะครับผมตัวนี้ตัว SRAM Force ตัวนี้ก็จะเลือกใช้คาสเซ็ตที่เล็กลงนะครับผมตามสไตล์ทามเรียกก็คือตัว 10 28 นะครับผมขอย้ำว่ามันเริ่มต้นที่ 10 นะครับผมตามเอกลักษณ์ของตัว SRAM เพราะฉะนั้นชุดล้อของมันก็ต้องใช้เป็นชุดล้อของ XDR Hub เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ต้องสั่งเป็น XDR นะครับผม ด้าน กระโหลกของตัว Ceepo เนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมมันเป็น BB 386ใช่ไหมครับผมเบ้ามันใหญ่ แต่ว่าตัวแกนของตัว SRAM เนี่ยจะใช้แกนที่เป็นชื่อว่า Dub นะครับผมมีความ อ้วนอยู่ที่ 29 กว่านะครับผมเพราะฉะนั้นกะโหลกหายากมาก คันนี้สั่งประกอบมานะครับผมจ่ายเงินมัดจำมาแล้วเกือบ 2 เดือนนะกว่าจะได้เห็นรถตัวเองนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่รอได้นะครับผมอย่างเช่นตัวกะโหลกเนี่ยผมตามหาทั่วเชียงใหม่นะครับขับรถไปกับทุกร้านค้าเลยนะไม่มีขายนะครับผมกะโหลก 386 ดับเนี่ยไม่มีขายตัวนี้ก็ต้องสั่งมาจากกรุงเทพนะครับผมแล้วก็ประกอบคันนี้ขึ้นมา ตัวชุดSRAM Force นะครับผม ต้องใช้อุปกรณ์ในการไล่น้ำมัน ที่ เป็นของมันเองด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องสั่งชุดไล่น้ำมันมาใหม่ของตัว SRAM นะครับผมต่างๆเข้ามาตัวชุดไล่น้ำมันเฉยๆนะราคาอยู่ที่ 1,800 บาท แค่ชุดไล่น้ำมันนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ SRAM อยากจะ service เองขอแนะนำให้ไปร้านครับผมประหยัดกว่าเยอะนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างของ SRAM ในการทำนะครับผมจะไม่เหมือนกับตัว Shimano นะครับอุปกรณ์ก็ต้องซื้อใหม่หมดเลยโอเคต่อมาคือด้านเฟรมด้านเฟรมตัวนี้ก็จะเป็นตัว Ceepo ก็เป็นสีใหม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเน้นไปที่ความดุดัน อย่างเช่นตัวสีแดง แล้วก็สติกเกอร์สีดำแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมกันโซ่ตกนะครับผมจาก KCNC นะครับผมจากการตกด้านในนะครับผมตัวเฟรมก็ออกมาดูในลักษณะแบบนี้ก็ค่อนข้างสวยกับล้อขอบสูงแบบนี้นะครับผมเอาจริง ๆ แล้ว ทำไมเป็น SRAM ทำไมต้องเป็นล้อ AR ตัวนี้นะครับผมเขาส่งซอสมาว่าเขาอยากได้รถแบบนี้component แบบนี้นะครับ ผมก็เลยต้อง จัดหาให้ตามสเปครูปภาพที่เขาส่งมานะครับผมก็ได้เหมือนทุกอย่างที่เขาอยากได้เลยนะครับ คันนี้กับงบประมาณนะครับผมเฉียด 200,000นะก็จะได้ลักษณะประมาณแบบนี้นะครับผมก็ถือว่า แพงไหมผมว่าคุ้มค่านะกับสเปคขนาดนี้นะครับผมโอเค ต่อมาคือคันที่ 3 คันที่ 3 เดี๋ยวไปดูประวัติกันก่อนว่าทำยังไงนะครับ ต่อมาคือคันที่ 3 ครับ คันนี้ก็เรียบร้อยแล้วกำลังจะส่งงานนะครับผมแต่ว่าขอถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเขาก็รอได้นะครับผมลูกค้าอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับผมตัวนี้ซื้อแต่ตัว frameset เฉยๆแล้วก็ยกจากรถคันเดิมทุกอย่างเข้ามาใส่ในรถคันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็ custom spec ของเขามาอยู่แล้วนะครับผมแต่เราก็สามารถเอามาลงได้เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมเฟรมมันสามารถใส่ DI ใส่ไร้สายนะครับผมแล้วก็ใส่สายแบบนี้ได้นะครับผมด้านในก็จะมีตัวฟองน้ำกันกระแทกอะไรให้หมดนะครับผมจะไม่มีเสียงก้องแก้งก้องแก้งเลยนะครับผมเพราะว่าเขามาตรฐานแบบระดับโลกนะของในกล่องเยอะมากนะครับผมทำได้เยอะมากนะครับไม่เคยแกะกล่อง frameset ไหนแล้วให้ของครบขนาดนี้นะครับผมของ Ceepo โอเคเดี๋ยวมาดูกันก็คือเริ่มต้นจากยางตัวนี้ก็ใช้ตัว Schwalbe Pro 1 700 คูณ 25 เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ทำ tubeless เหมือนกันยังใช้ตัว tube อยู่นะต่อมาคือด้านล้อนะครับผมล้อตัวนี้ก็จะใช้ตัว S5 Copper นะครับผมตัวนี้จะเป็นล้อที่ดีที่สุดของราคาไม่เกิน 20,000 บาท ราคาอยู่ที่ 19,900 นะครับผมอันนี้ก็เป็นลูกค้าจากร้านปาล์มไบค์เหมือนกัน ข้อดีของมันก็คือมันเป็นล้อคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นขอบอ้วนนะครับผมตัว U อ้วนอย่างตัวทันสมัยเลยตอนนี้ แล้วก็ได้ดุมจาก DT Swiss นะครับผม ซีรีส์ก็คือตัว 350 นะครับตัว DT Swiss ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ดี แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเป็นมาตรฐาน UCI approval นะครับผมในราคาไม่ถึง 20,000 ตัวนี้นะครับผมถ้าใครกำลังหาล้อไม่เกิน 20,000 ผมขอแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่ามาตรฐานสูงมากแล้วก็ราคาประหยัดมากนะครับผมตัว S5 Copper 19,900 บาท ต่อมาคือตัวด้าน groupset นะครับผมด้าน groupset ตัวนี้ก็จะใช้ตัวดึงสายของตัวไฮดรอลิกนะครับผมจะเป็น Ultegra รหัสชื่อว่าตัว 8020 นะครับผมมือก็จะกลายเป็นดึงสายนะครับเป็นดึงสายในเกียร์ต่างๆ แล้วก็เป็นเบรกระบบไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ชุดนี้ที่ร้านปาล์มไบค์ยังมีอยู่นะราคาชุด groupset ชุดนี้ราคาไม่แพงนะครับผม 32,000 ประมาณนั้นนะครับผมประมาณ 32,000 แล้วแต่สเปคในการจัดอีกทีหนึ่งนะตัวนี้อยู่ภาคเหนือนะครับผมอยู่ลำพูนเขาเยอะนะก็จะเลือกใช้จาน Ultegra ตัวนี้นะครับผมก็จะมีขนาดอยู่ที่ 50 34 ข้างหลัง 11 34 นะครับผมอันนี้คือมาตรฐานภาคเหนือส่วนมากเขาก็จะใช้สเตอร์กันใหญ่ขนาดนี้นะครับผมแต่ว่าตัวเองผมก็ใช้ขนาดนี้เหมือนกันนะครับผม perfect มากเลยสำหรับภาคเหนือ ตัว disc rotor ก็เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าต้องใช้ center lock ก็จะเป็นของ XT เหมือนกัน 140 นะครับผมตัวเฟรมก็จะเป็นสีแดงดำนะครับผมตัวสีใหม่จริงๆแล้วเจ้าของอยากได้สีดำต้องขออภัยด้วยนะครับผมสีดำรอบนี้เกือบไม่มีมาเลย ส่วนมากจะได้ออกเป็นสีแดงกันหมดเลยนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ 3 สีแบบนี้นะครับผมต่อมาคือด้านแฮนด์นะครับผมเขาก็เอามานะครับผมเป็นของ t 2 6นะครับผมของเขานะครับผมก็จะเป็นแฮนด์ aero แล้วก็ซ่อนสายทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะคาร์บอนไฟเบอร์จาก Trigon รางคาร์บอนแบบนี้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าแต่งไปหนักเหมือนกันนะครับผมโอเคครับอันนี้คือคันที่3เดี๋ยวเราจะมาชั่งเล่นๆกันไหมเดี๋ยวชั่งเล่นๆสักคันนะครับผมว่าน้ำหนักคันไหนจะเบาที่สุดอ่ะเอาคันที่แต่ง ตัว Di2 ดีกว่าตัว โอเคชั่งคันนี้นะครับผมคันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นเน้นถนนนะครับผมล้อค่อนข้างขอบสูงนะไม่ได้เน้นให้เบานะครับผมถ้าคุณ ก็รู้อยู่ว่ารถไตรนะครับผม น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะกว่าเสือหมอบไปแล้วนะครับผมตัวนี้เตรียมพร้อมไว้สำหรับไตรในอนาคตด้วยนะอ่ะมาดูน้ำหนักกันนะครับ 8.27 ครับโอ้สำหรับเฟรมที่มีความ stiff ขนาดนี้ล้อสูงขนาดนี้ 8 โลต้นๆ ก็ถือว่าผ่านนะครับผมโอเค แล้วก็ออปชันเยอะขนาดนี้ด้วยนะ โอเคครับ ยังไงก็ขอฝาก Ceepo Mamba R ไว้ด้วยนะครับผม frameset ราคาเพียง 42,000 บาทเท่านั้น สินค้ายังพอมีนะครับผมก็สามารถ custom ได้โทรศัพท์คุยกันครับผมว่าอยากได้แบบไหนปั่นที่ไหน เราจัดให้ได้หมดนะครับผมเป็น custom ทำทีละคันนะ โอเคครับ ลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดของดี ราคาประหยัดหรือว่าไม่ประหยัดนะครับผม แล้วแต่มีหลายประเภทนะครับผม แล้วก็กิจกรรมมากมายเกี่ยวกับจักรยาน เดี๋ยวคอยกด subscribe รอไว้เลยครับผม ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ